รถคันนี้มีอะไรโดนใจงั้นเหรอ
แต่ง body ได้สุดยอดเลย
คุณเป็นผู้ชายประเภทที่หลงใหลรถมากกว่าผู้หญิงหรือเปล่า
ผมเป็นผู้ชายประเภทที่หลงใหล body สวยๆ ไม่ว่าจะรถหรือคน
ตอนนี้ ก็ได้รู้สเปครถคุณแล้ว ถามหน่อย แล้วสเปคผู้หญิงของคุณล่ะ
โอ้ ลมโคตรแรงหัวหน้าเป้
ก่อนอื่นจะต้องเป็นคนตาถึง
ว้า
หล่อนจะต้องตาถึงมองทะลุสิ่งลวงตาบ้าบอทั้งหลายนั้น เห็นความดีในตัวคน เป็นนางฟ้า 20% อีก 80% เป็นนางมารร้าย เท้าติดดิน และต้องไม่รังเกียจถ้ามีคราบน้ำมันเครื่องติดตามซอก